อยากจะรู้ว่าใครบ้างที่กดแชร์โพสต์ของเรา แต่เวลามากดดูใน Facebook มันดูไม่ได้ ในวันนี้นะคะ เรามีวิธีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคน เช็คว่าใครบ้างที่กดแชร์โพสต์ของเรานะคะ อย่างกรณีนี้กรณีนี้มีการแชร์ สิบเก้า ครั้งนะ ซึ่งถ้าให้ดูแบบทางการแจ้งเตือนของ Facebook มันจะไม่มันจะไม่แสดง มันจะไม่โชว์ให้เราเห็นนะคะว่ามีใครบ้างที่กดแชร์ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีง่ายๆเลยที่น้ำจะพาทุกคนไปดูว่าใครกันนะที่มากดแชร์โพสต์ตัวนี้ตั้ง สิบเก้า ครั้งมาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ก่อน Google Chrome ก็คือตัวนี้ ให้ทุกคนหานะคะ Google Chrome ถ้าเจอแล้วก็กดเข้าไป โอเค ให้ทุกคนกดไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์ไปว่า ดับเบิลยู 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 จุด ดับเบิลยู ดับเบิลยู จุด เฟซบุ๊ก นี่นะคะทุกคนพิมพ์แบบนี้ ดับเบิลยู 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 จุด เฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้นหา หลังจากที่กดค้นหานะคะ มันจะเข้ามาหน้าแบบนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบไว้นะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบก่อน พอเข้าสู่ระบบแล้วมันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลย หน้าเหมือนน้ำนะคะ กดเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป โอเค โอเคนะคะ แล้วก็กดไปด้านบนเหมือนเดิมค่ะ สอนเลย เอากดดินสอ แบบนี้ กดตัวนี้ลบทิ้งค่ะ แล้วก็กดค้นหา นี่มันก็จะขึ้นมาเหมือนคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน จากนั้นไปที่โพสต์ของเราได้เลย ซึ่งให้แตะไปที่ขีดสามขีด จากนั้นกดไปที่ชื่อโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วมากดที่คำว่า นี่นี่นี่คำว่าแชร์นะคะ กดเข้าไปเลยที่คำว่าแชร์ มันก็จะขึ้นรายชื่อว่ามีใครบ้างที่แชร์โพสต์ของเรา นี่เลยนะคะทุกคน นี่คือคนที่แชร์โพสต์ของเรานะคะ เขาจะขึ้นรายชื่อให้เราเลย และนี่ก็เป็นวิธีการเช็คว่าใครแชร์โพสต์ของเราง่ายๆ ลองไปทำกันดูค่ะ